อยากถามอะไรคะ
สวยนะเนี่ย ขนาดนี้ยังเปลี่ยนชุดแล้วเนี่ย
พร้อม ไหม
เอออ่ะ
อ่ะโกโก้ค่ะเข้าเรื่องเลยกับดราม่า
จะถามอะไร ถามไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ระวังระวังระวัง
ไม่ลงไม่ลง
ถามอีก
เอออันเนี้ยเพิ่งมา
อ่ะ 5 4 3 2เอาใหม่ค่ะ
อ่ะโกโก้ค่ะกับดราม่ามิสแกรนด์ล่าสุดเราได้เห็นไหม
เรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องน้องยูว่าเฟิร์น
<laughs> ขำอะไรไม่โปะ เรื่องยูเฟิร์น
ใช่ได้ดูบ้างไหมคะ
เห็นพอเห็นบ้างค่ะ
เรามีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เรามีส่วนร่วมหรือเปล่า
ตอนที่ <coughs> ปียูว่าเฟิร์นหนูไม่ได้เป็นผู้จัดการแล้ว แต่ก็ยังไปกองอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปรู้ว่าน้องส่วนตัวเป็นอะไรยังไง แต่ว่าตามข่าวบ้างก็ ข่าวว่าไงนะพี่
ก็คือน้องไปไลฟ์สดเพราะมง
ระวังอย่าทัก
อ้ายขอโทษ
น้องไลฟ์สดเพราะมงอีกเวทีนึง
ข้อมูลอีกเวทีหนึ่งแค่นั้นเหรอ
แล้วก็ไปเปรียบเทียบ
ว่า
ระหว่างเวทีกับอีกเวทีนึงก็คือเหมือนต้องเตรียมตัวอะไรเงี้ยแต่เวทีแก
ฉลาด
เอาที่น้องพูดน้องพูดว่าอะไร
ก็คือจอย อีกเวที คร่าวๆว่าอีกเวทีหนึ่งต้องมีการเตรียมตัวฉลาด energy อะไรอย่างเงี้ยแต่เวทีแกนก็คือจอย
ไม่จอยนะตอนเนี้ย
เออ
มา โอเค เข้าใจแล้ว คิดเห็นยังไงใช่ไหม ก็ถ้าหนูเป็นพี่ณวัฒน์หนูก็คงรู้สึกไม่ดีอะ ซึ่งถึงหนูไม่ได้เป็นพี่ณวัฒน์หนูก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้ว ก็ จริงๆก็ไม่ควรพูดแบบนั้น ถ้าในความคิดของหนูนะ ไม่ควรเปรียบเทียบใคร ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง แต่นี่มันคือหน้าสื่อ นี่มันคือ ไม่ว่า ใครจะมาถามคุณในขณะที่คุณไลฟ์สดอยู่ แต่น้องตอบธรรมชาติมากนะเท่าที่ดูคร่าวๆ
ไหนว่าไม่ได้ดู
ไม่หนูเห็นคร่าวๆ
เห็นผ่าน
เห็น
เห็นผ่านเห็นมีมเห็นมีม
ในตามเพจนางงามเขาลงกัน
อ่ะจริงๆพอเราได้เห็นแล้วเรารู้สึกยังไงกับคำตอบเขากับการเปรียบ
เอาเมื่อกี้นั่งอยู่ลุกเลยเหรอแม่
ไม่เรารู้สึกยังไงกับคำตอบ
รีบ
อ่ะ ก็ ไม่เอาง่ายๆเลยนะ ไม่ควรเปรียบเทียบไม่ว่าจะเวทีไหนทุกคน ทุกเวทีมีบริบทแตกต่างกัน ขอบคุณค่ะที่มาใกล้ชิดเป็นกำลังใจให้ ก็ ไม่รู้จะพูดให้พูดแบบตรงๆเลยใช่ปะ
ตรงๆเลย
เออ
ตามความรู้สึกเราอ่ะ
จากใจ
เอาความรู้สึกแบบเปิดเผยได้หรือเปิดเผยไม่ได้
ได้เอาเปิดเผยได้
ก็รู้สึกไม่ดี
กันกรองกันกรองนิดนึง
ก็สิ่งที่พี่ณวัฒน์ทำอ่ะ หนูว่ามันสมควรแล้ว
อืม
ที่ปลดที่ไม่ให้ไปประกวดต่างประเทศแล้วก็ปลดงาน หนูว่านะ สิ่งที่น้องควรทำตอนเนี้ย ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องทำอะไรเลย มัน พี่ณวัฒน์ยังถือว่าใจดีนะ เราไม่ต้องไปอะไรกับเขามากเรารู้ว่าเราทำผิดเราจะไปเรียกร้องอะไรอ่ะ
เออ
ถูกปะนี่ผิดร้ายแรงที่สุดเท่าที่เกิดมา
แล้วเท่าในมุมมองของโก้อะไรอย่างเงี้ยที่มีต่อน้องรู้สึกไงบ้าง
ทำไมต้อง หนูไม่มีอะไรหนูโอเคหน
รู้จักูน้องเป็นการส่วนตัวได้พูดคุยไหมระหว่างที่
ไม่ได้รู้จักค่ะน้องไม่ได้ follow หนูด้วย ก็พูดความจริงอะ
จริงๆจริงๆตั้งแต่น้องเข้ามาประกวดเราเคยได้พูดคุยกับน้องไหม
รู้น้องน่ารัก เอาขำเหรอแม่ไม่ขำนะเรื่องเนี้ย <laughs> ก็
ยังไงยังไง
ไม่ตอนที่น้องประกวดหนูก็ เราก็จะเป็นหูเป็นตาให้ถึงแม้เราไม่ใช่ผู้จัดการเอ้าเราก็ต้องสอดส่องอยู่ใครจะมาเป็นรุ่นน้อง top 5 top 10 ใช่ไหม
เออ
ก็เข้าไปดูคนนั้นคนนี้การฟอร์ไม่ฟอร์ไม่สำคัญ แต่ตอนนี้พี่ถามไงหนูก็เลยพูดความจริงว่าน้องไม่ฟอร์แต่ว่า
เออ
ไม่ต้องมาฟอร์ก็ได้พี่โอเค เออแต่ว่าเอา ฮะ พี่อาจจะไม่ได้ดังพอใช่ไหม ก็ไม่รู้พี่ก็มงมิสแกรนด์ไทยแลนด์2019อะค่ะ เอาเข้าเลยนะ น้องไม่ควรพูด
หลายเรื่องแล้วหลายเข้าแล้ว
ยังไม่เข้าเรื่องเลย จริงๆอ่ะน้องควรรู้ว่าน้องยืนอยู่จุดจุดเนี้ย คือน้องอยู่จุดจุดไหน น้องเป็นคนตอบคำถามดี น้องผ่านเวทีมาเยอะ เรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นกับน้อง ไม่ว่าไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลย
แล้วคิดยังไงที่คอมเมนต์ไปถล่มพี่ณวัฒน์เต็มๆเลย
เนาะ ถล่มเรื่องอะไรอะทำแค่นี้เบา
ถล่มว่าอุ๊ยทำไมพี่ณวัฒน์ทำแบบนี้รุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ฮัลโหล ฮัลโหลสงสารน้อง แล้วสิ่งที่น้องทำพี่ณวัฒน์อยู่ดีเขาไม่ลุกขึ้นมาทำแบบนี้เขาเป็นคนที่แบบ เขาก็ระดับไหนแล้วอะ
เออ
อยู่ดีเขาไม่มาปลดนู่นปลดนี่ดูการกระทำของเด็กก่อนด้วย หนูยังเคยโดนด่าเลยบางทีหนูมาสายหนูก็ต้องยอมรับ หนูนึกออกไหมคะ อันนี้พูดตรงๆ เราไม่ใช่คนดีอะไร น้องไม่มาฟอร์มไม่เป็นไร แต่ว่า <laughs> เกิดอะไรขึ้นมีคำถามอะไรไหมคะ
เออ
ไม่ต้องมีสิพี่มามีอะไร
ไม่ก็พูดคุยต่อไง
ไม่แล้วเวลาเจอกันน้องไหว้ทักทายไหม
หวัดดีหวัดดีค่ะ น้องหวัดดี น้องไม่ได้มีหนูกับน้องไม่ได้มีอะไรกัน ใช่
ไม่เดี๋ยวอันนี้ให้ตอบเผื่อดราม่าเลยกว่าถ้าสมมติคลิป
ถามมาเลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวพอคลิปนักข่าวตัดลงไปอะไรเงี้ยคนก็บอกว่าอุ๊ยแค่น้องไม่ follow IG โกโก้อย่างเงี้ยโกโก้เอามาเป็นประเด็นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เหมือนประเด็นกับพี่ดาด้าแค่ไม่ไหว้อะไรอย่างเงี้ย
แม่เอาน้องเข้ามาไว้ข้างในได้ไหมมันร้อน ให้หนูพูดความจริง ให้หนูโกหก หนูไม่ได้โกหก ก็การที่ก่อนที่น้องจะมาเป็น top 5 top 10 น่ะ พี่เข้าใจใช่ไหม เราก็เป็นหูเป็นตาให้กับบอส บอสคะคนนั้นคนนี้ อ้าวคนนี้ แต่หนูไม่ใช่ว่าบอสคะคนนี้อุ้ยสวยมาก follow หนูด้วย ให้จะให้ตำนองตัวไหนมันไม่ใช่ หนูพูดตามความรู้สึกพี่ถามมารู้จักส่วนตัวไหม ไม่รู้จัก ก็ รู้จักแค่แบบน้องเอามาประกวด ไม่ได้มาคุยแบบว่าอุ๊ยไม่เคย direct หาน้อง ไม่เคยแท็กหาน้อง ก็น้องไม่ได้ follow จริงๆ จะให้หนูทำยังไง
อยากให้โก้แนะนำน้องหน่อยดีกว่าว่าต่อจากเนี้ยจะให้ควรทำยังไงเออ ให้บอสให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยโก้
จริงๆ เดี๋ยวสถานการณ์มันคงดีขึ้นแต่ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเคสนี้หนักมาก เคสนี้หนักจริงๆนะ
หนักกว่าอุ้มเหรอ
หนักกว่าอุ้ม ของอุ้ม โอ้ยมันอันนี้มันสดๆร้อนๆนะพี่ของอุ้มตอนนี้เขาดีแล้วอย่าไป
เออเออ เออเออเออ
สร้างดราม่าให้เพื่อนหนู
เออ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 ไม่พูดไม่พูดเออ
ไม่เดี๋ยวตอนนี้เหรอคะสิ่งที่น้องควรทำก็อยู่เฉยๆทำตัวแบบว่า อย่าสร้างดราม่าเพิ่มหรือไม่ก็ไลฟ์สดขายน้ำพริกทำตัวดีๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่เคสรุ่นพี่ที่ผ่านมา
เดี๋ยวเช้านี้ก็มาคอมเมนต์ว่าโก้หาแสงกับยูว่าเฟิร์นหรือเปล่า
อ้าวจะ ไม่ได้หาแสงกับพี่นักข่าวมาถามหนูห้ามพี่นักข่าวได้ไหมอะ
เออ
ไม่ได้หาแสงค่ะก็พูดตามความจริง มีคำถามอื่นไหมคะ
บอสบอกว่าบอสเองก็รักองค์กรมิสแกรนด์คือนอกจากพ่อนอกจากแม่ก็รักองค์กรมิสแกรนด์มาก
ใครพูดหมายถึง
พี่ณวัฒน์บอก
บอส
ใช่
อย่างโกโก้เราแบบเรารักองค์กรนี้มากแค่ไหนนะ
องค์กรไหนคะ
องค์กรมิสแกรนด์
รักสิ
แล้วก็มีอยู่องค์กรเดียว
ก็ใช่ก็เกิดมาจากองค์กรมิสแกรนด์หนูก็พูดหนูพูดตามความจริงพูดตรงๆนะคะบอสเป็นคนที่แบบชอบคนตรงๆเอาเข้าใจง่ายไม่วนไปวนมาเดี๋ยวลงทางด่วนขึ้นทางด่วนอะไรไม่ซับซ้อนใช่
ถ้างั้นโก้ให้กำลังใจบอสหน่อยกว่าช่วงนี้แกเครียดด้วยแกทำงานหนักแล้วก็ต้องเจอดราม่าอีก
แกไลฟ์ขายของตลอดเลยแกเหนื่อยด้วย
เออเราไม่เห็นโก้ไล่ไข่ของเลย
อ่ะ เดี๋ยวหนู
เมื่อไหร่ก็จะตัดจาก
ได้ค่ะเดี๋ยวช่วยบอสขายน้ำพริกดีกว่าเนาะดีไหม
เอออ่ะให้กำลังใจบอสหน่อย
ยังไงก็ขอให้บอสใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีเดี๋ยวก็ แต่หนูเชื่อว่าบอสจะให้อภัยน้องเร็วๆนี้น้องก็อยู่เฉยๆ
เปิดไพ่มาหรอครับ
ไม่เปิดไม่มีไพ่ไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยว <laughs> นะคะ มีคำถามอื่น
แสดงว่าเรากรีดเลือดมาเราก็คือเป็นแกนเลย
มีมีดไหมคะ
อันนี้
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะขายงานหน่อยก็คือตอนนี้เราก็หมดสัญญากับแกแล้วเนาะ
หมดแล้วค่ะแต่ก็ยังกรีดเลือดมาก็ยังเป็นแกรนอยู่
แต่ยังมีสัญญาใจเนาะ
สัญญาใจกับบอส
เสมอไปตลอดไป
บอสจ้างให้ไปไหนก็ไปหมด
ไม่ต้องจ้างก็ได้ค่ะสำหรับคุณณวัฒน์ ไม่ต้องจ้างหนูไป่แน่นอน
ใช
ตอนนี้เราก็มารับบทบาทหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วบอสทราบไหมครับว่าเรา
บอสทราบแล้วหนูโทรหาบอสแล้ววันที่เมื่อ3 วันที่แล้วบอกว่าพี่ณวัฒน์คะหนูมีงานแล้วนะคะพี่ณวัฒน์บอกว่าดีใจด้วยดีใจด้วยเออเดี๋ยวพี่ต้องขึ้นเครื่องแล้วแค่นี้ก่อนนะอย่างเงี้ย
ยังทำงานหนักอยู่
ค่ะ
โอเค
นะคะ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากถึงถ้าน้องคนไหนที่จะอยากมาประกวดที่มิสแกรนด์เราควรจะให้น้องเขาเตรียมตัวยังไง
2024
2025จ้ะ
2025ให้เขาเตรียมตัวยังไงกับการเป็นครอบครัวแกรนด์กับเรา
โห แล้วการยังไม่จบค่ะการที่มาประกวดมิสแกรนด์ใครบอกว่าง่าย
เออ
ไม่ง่ายนะหนูมันไม่ง่ายเลยนะลูกการที่หนูสวยหนูเดินดีหนูจะมามงมันคนสวยตุ๊บก็เยอะแยะไปเห็นปะ
เออเห็นอยู่
จริงหุ่นดีตุ๊บก็เยอะแยะไปไหนคุณคิดว่าการมาประกวดมิสแกรนด์มันจะจอยค่ะแต่จอยอย่างเดียวไม่ได้นะหนูคุณต้องสวยมีสมอง รวยก็ยังมงไม่ได้นะจริงๆคุณจะมาทรงมาซื้อบางคนนะซื้อวนแข่งกันอะ
เออ
เป็นล้านนะพี่กว่าจะได้เข้า top 10
หล่อนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
เอ้าก็ top 10ไอ้นี่ไงโหวตไง
อ๋อท็อป
อ๋อ
ใช่
โบ
top 10โหวตใช่มันไม่ง่ายนะคะหนูจริงๆต้องมีความสามารถค่ะ
เขามีความสามารถด้วย
Beauty Queen นะปีหน้า Beauty Queen
Beauty Queen แน่นอนค่ะทุกคนรอดูได้เลย
หลายๆคนก็คิดถึงโกโก้ไงว่าแบบโกโก้
ใช่หลายๆคนคิดถึงตำนานมีมโกโก้เดินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหคิดถึงเหมือนกันนะคะมีคำถามอะไรบ้างไหม
เออ เออ
อยากดูจังเลย
อ่านมิ้นไปด้วยถามไปด้วยฉันงง
โอเค
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ยืนยันว่ามิสแกรนด์ไม่ได้จอยๆต้องใช้ความสามารถ
จอยมันจอยอยู่แล้วแต่หนูจะทำยังไงล่ะ น้องดูว่าเฟิร์นได้ตำแหน่งอะไรนะคะ
Top 10
Top 10
เห็นปะมันไม่ใช่ง่ายนะลูก จริง ๆ มันไม่ใช่ง่ายเลย ขนาดปีโก้อะกว่าจะฟาดฟันผ่านดราม่าผ่านอะไรมา โห
อ้าวโก้มีดราม่าด้วยเหรอปีนั้น
เออ
ไม่มีเลยค่ะ โดนด่าทั้งประเทศไม่เป็นไรค่ะ
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้น้อง เป็นกำลังใจให้บอสด้วยนะคะ
โอเคครับสุดท้ายแล้วเป็นไรถึงเยี่ยวแตกคะ
ขอบคุณค่ะ เป็นไรทำไมเยี่ยวแตกอ่ะ
เออ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เออ
<laughs>